สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับดิฉันนะคะมัทุรสชัยรัตน์ อายุ 37 ปีนะคะ การศึกษาปริญญาตรีบริหารธุรกิจนะคะ สาขาการจัดการทั่วไปจากสถาบันเทคโนโลยีราชมงคลวิทยาเขตภาคใต้สงขลา การทำงานนะคะ ก็ทำงานกับบริษัทดัชมิลจำกัด ในตำแหน่ง Senior Marketing Support Supervisor นะคะ ปัจจุบันเป็นหุ้นส่วนธุรกิจกับบริษัท Joy and Coin Corporation จำกัด และก็เป็นเจ้าของธุรกิจสอนภาษาอังกฤษและก็ภาษาเยอรมันนะคะ สำหรับวิดีโอชุดนี้นะคะ ดิฉันจะมาแนะนำเพื่อนๆในส่วนของการสมัครเข้ามาเป็นหุ้นส่วนกับบริษัท Joy and Coin นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ดิฉันได้แนะนำเพื่อนๆสมัครเป็น member ในราคา 450 บาท ซึ่งในตำแหน่ง member นั้นนะคะ เพื่อนๆก็ยังไม่มีสิทธิ์ในการรับโบนัส หรือ สะสมคะแนนจากเครือข่ายใต้องค์กรของเรานะคะ แต่วันนี้นะคะดิฉันก็จะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้กันว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะขึ้นตำแหน่งแรกของ Joy and Coin ก็คือตำแหน่ง GD หรือตำแหน่ง Gold Distributor นั้นนะคะ เราจะต้องทำอย่างไรกันบ้างนะคะ ซึ่งไม่ยากเลยนะคะ บอกก่อนเลยว่าการลงหุ้นหรือการลงทุนกับธุรกิจ Joy and Coin นี้นะคะ เราลงทุนแค่ครั้งเดียวตลอดชีวิต ไม่มีการลงทุนเพิ่มแต่อย่างใดเลยนะคะ ไม่เหมือนกับการที่เราไปเปิดร้านกาแฟหรือว่าเราไปเปิดร้านขายข้าวแกงอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือเราจะต้องลงทุนในการซื้อ อาหารนะคะ วัตถุดิบเข้าร้านทุกวันนะคะ มีการลงเพิ่มทุกๆวัน แต่ว่าธุรกิจ Joy and Coin ของเรานะคะ เป็นการลงทุนครั้งเดียว แต่ว่าสามารถเก็บเกี่ยวกำไรได้ตลอดชีวิตถึงชั่วลูกชั่วหลานเลยทีเดียวนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าเราสามารถที่จะ ขึ้นตำแหน่ง GD หรือว่าเป็นหุ้นส่วนกับบริษัท Joy and Coin อย่างสมบูรณ์แบบได้อย่างไรนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ดิฉันขอแนะนำก่อนว่าบริษัท Joy and Coin ของเรานะคะ ก็มีกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายนะคะ 7 หมวดหมู่ แล้วก็มีสินค้าอื่นๆที่มีคู่ค้านะคะ พันธมิตรของเรานำมาจอยกับบริษัทของเรานะคะ ซึ่งกลุ่มผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ย ก็มีนะคะ ตั้งแต่ผลิตภัณฑ์เสริมสุขภาพนะคะ อาหารเสริมต่างๆนะคะ ใครที่อยากจะมีสุขภาพดี อยากจะมีอกอึ๋น หรือว่าอยากจะมี สมรรถภาพทาง ร่างกายที่สมบูรณ์นะคะ เราก็มีสินค้าประเภทนี้ไว้จำหน่ายด้วยนะคะ แล้วก็มีสินค้าประเภทบริโภค อุปโภค หรือว่าสินค้าเกี่ยวกับความงามต่างๆนะคะ เราก็มีนะคะ และก็สำหรับคนที่รักรถนะคะ เราก็ยังมีในเรื่องของสินค้าเกี่ยวกับบำรุงรักษารถยนต์ด้วยนะคะ แล้วก็การเกษตรนะคะสำหรับใครที่ทำการเกษตรนะคะ หรือว่าเกษตรกรต่างๆ ก็สามารถที่จะเข้ามาทำธุรกิจกับ Joy & Coin ของเราได้เช่นเดียวกันนะคะ นอกจากนั้นนะคะ เราก็ยังมีสินค้าในเรื่องของ House Brand นะคะ ก็คือเป็นแบรนด์ของ Joy & Coin ของเราเองนะคะ และก็ประกันไม่ว่าจะเป็นประกันชีวิตหรือว่าทำพรบต่างๆ เรามีบริษัทประกันมากกว่า 10 บริษัทชั้นนำนะคะ เข้ามาจอยกับบริษัทของเราด้วยนะคะ นอกจากนั้นเราก็ยังมีเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะจำหน่ายด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งสินค้าเหล่านี้ก็เป็นสินค้าในเครือของ Joy & Coin นะคะ แต่เหนือ กว่านั้นนะคะ เราก็ยังมีสินค้าประเภท อุปโภคบริโภคอื่นๆ ที่เข้ามาจอยกับบริษัทเราเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้เรามาแนะนำกันนะคะสำหรับการปิด GD หรือว่าขึ้นตำแหน่ง GD นะคะ เราจะทำได้อย่างไรนะคะ ขั้นแรกเราก็แค่ซื้อสินค้านะคะ ในกลุ่มต่างๆ ที่ดิฉันได้แนะนำไปเมื่อสักครู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกลุ่มผลิตภัณฑ์เสริมสุขภาพนะคะ ซึ่งตัวหลักของบริษัท Joy & Coin ของเราก็เป็นยาน้ำสมุนไพรจีนหยงเหิงนะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ก็สามารถบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย แล้วก็ดูแลสุขภาพแบบองค์รวมกันเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์หลักของบริษัทของเรา และก็เป็นสินค้าที่มี point หรือว่าคะแนนมากที่สุดเช่นเดียวกันนะคะ นอกจากนั้นเราก็ยังมีสินค้าในส่วนของ เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพชนิดผงนะคะ สเลน Plus Detox ด้วยนะคะ และก็สินค้าอื่นๆอีกมากมายนะคะ ในกลุ่มของผลิตภัณฑ์เสริมสุขภาพนะคะ ทั้งผลิตภัณฑ์เสริมสุขภาพเพื่อท่านสุภาพบุรุษและก็ท่านสุภาพสตรีกันเลยทีเดียวนะคะ หรือว่าเราจะซื้อสินค้าในกลุ่มของผลิตภัณฑ์ความงามนะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ความงามของเราเนี่ย ก็มีหลายแบรนด์หลายเกรดด้วยกัน แล้วก็หลายราคานะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยอยากจะซื้อใน เกรดไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครีมลดฝ้ากระ ครีมแต้มสิว ครีมบำรุงอก หรือจะเป็นเครื่องสำอางเมคอัพต่างๆนะคะ หลายยี่ห้อกันเลยทีเดียวนะคะ แบรนด์นี้ก็เป็นแบรนด์ของคุณคริสเองนะคะ หรือว่าจะเป็นแบรนด์ D&C นะคะ ก็มีทุกอย่างเลยนะคะ หรือเราจะซื้อสินค้าในกลุ่มของ ผลิตภัณฑ์บริโภคนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นกาแฟสำเร็จรูปนะคะ สินค้าตัวนี้นะคะ My Life Coffee เนี่ยเป็นกาแฟสำเร็จรูป 15 in 1 นะคะ ก็คือมีประโยชน์ 15 ชนิดเลยนะคะ 15 in 1 นะคะ หรือว่าจะเป็นน้ำทับทิมนะคะ น้ำทับทิมตัวนี้นะคะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีวิตามินมากมายหลายชนิดเลยนะคะ รวมทั้งแมกนีเซียมและแคลเซียม ซึ่งมีประโยชน์ต่อระบบการหมุนเวียนโลหิตในร่างกายนะคะ หรือว่าจะเป็นเครื่องดื่มน้ำมังคุดนะคะ ซึ่งเรารู้จักกันดีอยู่ว่าสามารถต้านในเรื่องของโรคมะเร็งได้นะคะ แค่นั้นยังไม่พอนะคะ ถ้าเรายังอยากจะซื้อสินค้าจากผลิตกลุ่มอื่นๆ ก็มีอีกนะคะ กลุ่มต่อไปก็คือจะเป็นผลิตภัณฑ์อุปโภคนะคะ นี่เลยนะคะ บริษัทของเราก็มีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับอุปโภค ไม่ว่าจะเป็นผ้าอนามัยนะคะ ตัวนี้นะคะก็เป็นผ้าอนามัยที่สามารถสแกนโรคได้ด้วยนะคะ อย่างเวลาเราใช้ไปเนี่ย ก็เวลาเมนออกมา หรือว่าประจำเดือนของเราออกมาเนี่ย ก็สังเกตสีนะคะ สีมันจะบ่งบอกว่าเรากำลังเป็นโรคอะไรได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีกระเป๋าหนัง ตัวนี้นะคะ ของตรา J&C นะคะ ก็สามารถใช้ใส่ธนบัตรและก็บัตรต่างๆ ใช้ได้ทั้งชายและก็หญิงเลยนะคะ นอกจากนั้นเราก็ยังมีหมวก J&C มีเข็มขัด J&C เสื้อ J&C นะคะจำหน่ายสำหรับในกลุ่มของสินค้าแบบอุปโภคกลุ่มนี้นะคะ นอกจากนั้นอย่างที่บอกแล้วว่าเราก็มีสำหรับผลิตภัณฑ์บำรุงรักษานะคะ รถยนต์สำหรับคนที่รักรถทุกคนนะคะ เราก็มีสารเคลือบลื่นรถยนต์ น้ำยาเคลือบสีรถยนต์ สารเพิ่มประสิทธิภาพระบบ power พวงมาลัยนะคะ ก็มีหรือว่าจะผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการเคลือบเงานะคะ หรือว่าการประหยัดพลังงานนะคะ ก็มีจำหน่ายสามารถศึกษากันได้เพิ่มเติมนะคะ นอกจากนั้นในกลุ่มของผลิตภัณฑ์การเกษตรนะคะ อย่างที่บอกว่า หลายหลายคนอาจจะ ไม่สนใจในกลุ่มผลิตภัณฑ์ข้างต้นที่กล่าวมาแล้วนะคะ แต่ว่าเป็นชาวเกษตรกร เราก็สามารถที่จะปิด GD หรือว่าที่เราเรียกว่าปิดโกนะคะ ลงหุ้นส่วนกับธุรกิจ Joy and Coin ด้วยการซื้อผลิตภัณฑ์การเกษตรได้เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งเราก็มีปุ๋ยหลากหลายเลยนะคะ ให้เลือกนะคะ มี หัวเชื้อนะคะ หรือว่า สาร ที่ช่วยในเรื่องของฆ่าแมลงศัตรูพืชต่างๆนะคะ ซึ่งปุ๋ยที่มาแรงที่สุดในตอนนี้นะคะ ขอแนะนำเลยนะคะ เป็นปุ๋ย อินทรีพันธ์นะคะ633นะคะปุ๋ยตัวนี้มีโรงงานอยู่ที่กำแพงเพชรนะคะซึ่งปุ๋ยอินทรีพันธ์เนี่ยเป็นปุ๋ยเชิงผสมนะคะก็เป็นเม็ดแล้วก็เป็นเอามาแบบว่าเป็นเนื้อเดียวกันอุดมไปด้วยธาตุอาหารที่จำเป็นต่อพืชครบถ้วนเลยนะคะมีอินทรีย์วัตถุจากมูลค้างคาวชนิดกินแมลงช่วยปรับสภาพดินทำให้ดินร่วนซุยนะคะพืชจะเจริญเติบโตอย่างมั่นคงนะคะทั้งระบบรากใบลำต้นดอกผลนะคะสมบูรณ์นะคะ ที่สำคัญเลยนะคะสามารถลดต้นทุนแล้วก็ให้ผลผลิตสูงนะคะอันนี้ก็แนะนำเลยนะคะสำหรับชาวเกษตร ทุกท่านนะคะ และสุดท้ายนะคะ ท่านก็สามารถซื้อนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของ House Brand อย่างที่บอกว่า Joy and Coin ของเรานะคะก็มีแบรนด์ของตัวเองนะคะไม่ว่าจะเป็นสินค้าตัวนี้เป็น Joy Wash นะคะก็เป็นผงซักฟอกที่ใช้เพียงนิดเดียวแต่ว่าให้ประสิทธิภาพสูงนะคะหรือว่าจะเป็นกาแฟตัวนี้ Joy Coffee ขายดีมากๆนะคะเป็นกาแฟที่มี7คุณประโยชน์นะคะสามารถช่วยควบคุมน้ำหนักได้นะคะหรือจะว่าจะเป็นแชมพูน้ำดื่ม จอยมาร์ทหรือว่า น้ำยาปรับผ้านุ่ม Joy Wash นะคะเราก็มีนะคะหลากหลายเลยทั้งหมด7ผลิตกลุ่มผลิตภัณฑ์นี้นะคะเราเลือกซื้อกันไปได้เลยให้ครบ เพียงแค่ 3,825 คะแนนนะคะง่ายๆนิดเดียว 3,825 คะแนนเท่านั้นกับ 7 กลุ่มผลิตภัณฑ์ที่ดิฉันได้กล่าวมาทั้งหมดนี้นะคะเมื่อครบ 3,825 คะแนนแล้วนะคะเราก็จะได้รับมา 1 หุ้นนะคะ1ศูนย์ธุรกิจหรือว่า 1 หุ้นส่วนนะคะที่สามารถรองรับการสร้างรายได้นะคะวันละ 1,000 ถึงวันละ 15,000 บาทได้นะคะ ซึ่งเราก็จะขึ้นตำแหน่งเป็น GD หรือว่าตำแหน่ง Gold หรือตำแหน่ง Gold Distributor ซึ่งเป็นตำแหน่งแรกของบริษัท Joy and Coin นะคะ จะเห็นว่าไม่ยากเลยนะคะสำหรับการขึ้น GD หรือว่าการเข้ามาเป็นหุ้นส่วนแบบสมบูรณ์แบบเพื่อรับรายได้นะคะจากแผนการตลาดของ Joy and Coin นะคะทั้งหมด 6 ช่องทางแล้วก็ 2 ผลประโยชน์นั้นนะคะก็ไม่ยากอย่างที่คิดเลยนะคะแล้วก็ดิฉันขอเน้นเลยนะคะว่าการที่เราลงทุนหรือว่าการลงหุ้นส่วนกับธุรกิจ Joy and Coin นั้นนะคะนอกจาก เราจะ ลง อย่างที่เคยบอกว่าเราลงแค่ครั้งเดียวนะคะตลอดชีวิตไม่ต้องมีการรักษายอดแต่อย่างใดนะคะที่สำคัญเมื่อเราลงธุรกิจแล้วเนี่ยเราใช่ว่าจะลงเฉพาะเงินนะคะ เราได้สินค้ากลับคืนมาตามมูลค่าเงินที่เราลงไปนะคะแต่สิ่งที่เราจะได้รับคืนมานั้น มากกว่า สิ่งที่เราจ่ายไปด้วยซ้ำเพราะว่าหลังจากเราเป็นหุ้นส่วนกับ Joy and Coin แล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะรับรายได้อย่างนี้ตลอดไปจนชั่วลูกชั่วหลานกันเลยทีเดียวนะคะ ก็หวังว่า เพื่อนๆทุกคนนะคะจะเข้าใจนะคะในส่วนของการลงหุ้นส่วนกับ Joy and Coin แบบ GD กันนะคะ แล้วพบกันใหม่สำหรับ วิดีโอชุดต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ